สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรีวิว มีดพับหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับ เป็นมีดพับเขาเรียกว่า มีดพับ Tactical นะครับ เป็นมีดพับป้องกันตัวเลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นมีดพับป้องกันตัวอย่างเต็มตัวเลยนะครับ บางรุ่นมีดพับมันจะเป็นก้ำกึ่งระหว่างป้องกันตัวกับใช้งาน EDC ทั่วไปนะครับ บางตัวก็เป็น EDC เต็มๆเลยนะครับ บางตัวก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแนวแบบต่อสู้เลยนะฮะ แต่ก็ใช้ EDC ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Kershaw Emerson CQC 6K ของแท้นะครับ มันจะมีของสำเนาด้วยต้องระวังกันดีๆนะครับ ผมซื้อจากร้าน DD Knight นะครับ ราคาที่ซื้อมา ปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่ง รวมส่งก็ตีไป 1,950 อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเคยผ่านมือผมมาแล้ว 3-4 เล่มนะครับ ทั้งใบดำ แล้วก็ใบเงิน ทั้งใบ 8CR แล้วก็ D2 อย่างตัวนี้นะครับ เหล็กตัวใหม่จะเป็น D2 นะครับ เหล็กตัวเก่าของเขาจะเป็นเบอร์ 8 CR 13 MOV นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ไชน่านะครับ แต่เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ เป็น Kershaw จะเป็นแบรนด์ลูกของ บริษัท KI นะครับ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยตัว ข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับ เหล็กตัวใหม่นะครับ ที่เป็นเหล็ก D2 จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับคำว่า D2 นะครับ ผลิตที่ไชน่าเนี่ย ก็เป็นมีดที่ทาง บริษัท Kershaw เนี่ยเชิญ คุณ Emerson เนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์มีดแนวต่อสู้ที่ออกแบบมาให้พวกหน่วยซิลหน่วยอะไรนะฮะ มาช่วยออกแบบนะครับ ก็ได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งนิยมมากๆนะครับ มันจะมีตั้งแต่ 1K ถึง 9K มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยผ่านมือผมก็จะมี 4K 5K 6K 7K แล้วก็ 9K นะครับ ที่เหลือยังไม่เคยผ่านมือผมเลยนะครับ ซึ่งตัวที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ 9K นะครับ และได้เหล็กตัวใหม่เป็น D2 ด้วยนะครับ ตัว มีดเนี่ย ความยาวใบมีดเนี่ยเหมาะสมกับการพกพาและใช้งานเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ความยาวใบมีดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.2 3.3 นิ้วนะครับ แล้วทรงเป็นทรงคล้ายๆกับเหมือน clip point นะครับนี่ฮะคล้ายๆมีดแลมโบ้นะฮะ ความเจ๋งของมันเลยออกแบบมาดีมากๆนะครับ แล้วดูจับถือ ด้ามจับเป็น G10 บวกกับ ตัวสแตนเลสที่เป็น frame lock นะครับ ระบบ frame lock นะ ตัวด้ามจับจะมีร่องนิ้วด้านนี้นะครับ เข้าสเปคผมมากๆนะครับ แล้วมี jimping ด้านบนนี่ฮะ ระบบเปิดจะเป็น เขาเรียกว่า thumb disc นะครับ thumb disc นะครับ เป็นรูปแผ่นๆกลมๆแบนๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวเปิดอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งและเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Emerson นะครับ ก็จะเป็น Emerson Wave นะครับ ตัวนี้ครับ จริงๆที่ผม ทราบมาเนี่ย ตอนแรกเขาเอาแบบมาให้เหมือนเวลาต่อสู้ไว้กันมีดคู่ต่อสู้เฉยๆนะครับ แต่ทีนี้ พอมีคนเอาไปใช้งานนะเขาบอกว่าฝรั่งมันเอาไปใช้งานมันบอกว่าแบบมีดแบบออกแบบมาดีมากๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวกันตัวนี้เวลาเหน็บกับกระเป๋าในลักษณะอย่างเงี้ยครับสำหรับคนถนัดขวานะกระเป๋าด้านขวาปุ๊บแล้วตัวนี้เกาะกับ ติดกับขอบกางเกงอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเวลาดึงออกเนี่ยตัวนี้มันเกี่ยวกับขอบกระเป๋ากางเกงแล้วมันเปิดเลยอัตโนมัติพร้อมใช้งานเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งมันเจ๋งมากๆนะครับ เนี่ยจับถือเข้ามือน้ำหนักก็กำลังดีนะครับ ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามากนะครับ ใบมีดยาวเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ยาว 3 นิ้วกว่าๆนะครับ ด้ามจับเป็น G10 นะบวกกับ frame lock นะซึ่งแข็งแรงมากๆ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ย้ำว่า ความคิดส่วนตัวของผม นะครับ ผมว่าระบบ frame lock เนี่ยแข็งแรง มากๆนะครับ รองลงมาจากระบบ back lock เลยนะฮะ สำหรับผมนะครับ เพราะว่า มันใช้ลักษณะ นี่ฮะตัว frame ทั้งดุ้นเลยนะครับ ในการ ดันใบมีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ความหนาของ frame อย่างเงี้ย ของ frame มีดเนี่ย คือมันหนามากๆนะครับ แล้วเวลาตามธรรมชาติของการใช้งานของคนเวลาจับถือนะครับสำหรับมือขวานะ เวลาเราจับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มือเราจะดันตัวนี้ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับเป็นการล็อก อีกชั้นหนึ่งนะฮะเนี่ยเราจะบีบไว้อย่างเงี้ยแล้วมันจะ เขาเรียกว่ามันจะกดลงมายากมากๆนะครับเนี่ย ในการที่มันจะพับงับมือเรานะครับ มันยากมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ก็ย้ำอีกทีว่าเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ว่าระบบ frame lock เป็นอะไรที่แข็งแรงมากๆนะครับรองลงมาจาก back lock นะครับสำหรับมีดพับนะที่ผมชื่นชอบเลย ส่วนข้อเสียของระบบ frame lock แบบนี้นะครับ คือเวลาเปิดปิดเนี่ยมันจะ ค่อนข้างฝืดนิดนึง มันจะไม่ลื่นเหมือนพวก liner lock หรือว่า compression lock หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเปิดธรรมดาได้ เปิดธรรมดาได้ แล้วก็ ดีดได้ไหมก็ดีดได้บ้างนะครับสำหรับบางรุ่น แต่บางรุ่นก็จะดีดไม่ได้นะครับ อยู่ที่ความลื่นของ การหยอดน้ำมันด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็หยอดน้ำมันกับการออกแบบของมีดนะครับ บางรุ่นจะดีดได้ บางรุ่นดีดไม่ได้นะครับ ส่วนมีดที่เขา ทำออกมานะครับ เห็นไหมฮะใบ center นะครับ ค่อนข้างจะ center เลย นะ ก็แล้วแต่ล็อตนะครับ บางล็อตก็ไม่ center นะครับ นี่ฮะระบบล็อกเป็น frame lock เนาะอธิบายไปแล้ว แล้วก็ใบมีดเป็น D2 ข้อเสียของ D2 เลยนะครับ หลักๆ คือมันเป็นสนิมง่ายนะครับ แค่จับเล่นป๊อปแป๊บอย่างเงี้ย ถ้าไม่กลับไปเช็ดแล้วก็ลงน้ำมันไว้เนี่ย สนิมมาแน่นอนนะครับ สนิมมาแน่นอน ส่วนข้อดีของมันคือมันรักษาคมได้นานครับ แล้วมันก็แข็งขึ้นเยอะมาก ตัดของแข็งได้นะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ผมชื่นชอบนะครับ ผ่านมือมาหลายเล่ม แล้วก็ขายไปแล้วก็กลับมาซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าชอบ อ้าวผมลืมบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ทางบริษัท Kershaw นะประกาศยกเลิกการผลิตมีดซีรีส์นี้แล้วนะครับ ซีรีส์ CQC นะครับ ซึ่งถ้าใครมีงบประมาณแล้วชอบมีดแนวต่อสู้ มีด พับแนวต่อสู้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะหาของไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังพอหาของได้ เพราะว่า เหมือนของยังมีในสต็อกอยู่ แต่ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าของหมดสต็อก ผมคิดว่าจะหาของไม่ได้แล้วนะครับ ถึงมีก็อาจจะมีมือสองไม่ก็ของสำเนานะฮะที่มีตามท้องตลาด นะ ส่วน ตัวน็อตจะเป็นน็อต ไขควงแฉกแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวคลิปเหน็บสามารถย้ายฝั่งได้นะครับสองฝั่งนะ ได้สองฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับมีรูร้อยเชือกร้อยพาราคอตตรงนี้นะครับตัว back spacer ก็เป็นพลาสติกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น G10 หรือเป็นพวก FRN ธรรมดานะครับแต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน่าจะเป็น พลาสติกที่เป็น FRN ธรรมดานะครับตัว frame ตัวนี้ นะ แล้วก็ตัว body เนี่ยจะเป็นสเตนเลสด้านในนี่ครับแล้วก็เป็น G10 อีกฝั่งหนึ่งเป็นสเตนเลสแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ระบบ frame lock ตรงนี้นะครับ ระบบเปิดก็ thumb disc นะฮะกับ Wave Emerson Wave เนี่ย แข็งแรงบึกบัก นะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะบางนะครับไม่หนามากเหมาะกับการพกในกระเป๋ากางเกงเลยดึงออกมาพร้อมใช้งานนี่มันเท่มากเลยนะครับ แต่ไม่เหมาะกับ ท่านใดที่เอาไปใช้ในที่สาธารณะนะครับเพราะว่ามันดูน่ากลัวนะครับทรงมีดมันดูน่ากลัว เห็นไหมฮะเวลาเปิดมาแล้วแบบเปิดได้เลยอย่างเงี้ยมันดูแบบโอ้โหดูคุกคามเลยแหละครับ ดูคุกคามเลยนะครับ นะ แต่ว่าถามว่าผู้ชายอย่างเราชอบไหมก็ชอบนะครับนะ เห็นไหมมี สัญลักษณ์หัวกะโหลกของ แบรนด์ Emerson ด้วยนะครับมันเท่มากๆเลยนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มีด ที่ผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งนะครับราคาก็อยู่ใน rate ไม่เกิน 2,000 นะครับกับ Kershaw Emerson CQC 6K นะฮะ เหมาะกับการพกพาเหมาะการใช้งานและป้องกันตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าใบมีดนี่หวังผลได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งระบบ หมุนเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นแหวนทองแดงธรรมดานะครับไม่ใช่ ball bearing นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับเหมือนจะเป็นแหวนพลาสติกด้วยซ้ำนะฮะ เนี่ยมองเห็นไม่ค่อยชัดมาก ครับแต่ก็สามารถดีดได้นะครับเพราะว่าผมหยอดน้ำมันไปแล้ว เนี่ยสามารถพอจะดีดได้อยู่นะครับในการเปิด ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ หามีดพับไว้ใช้งานแล้วชอบมีดแนว Tactical แนวต่อสู้นะครับ รีบซื้อนะครับย้ำว่าให้รีบซื้อตอนนี้นะครับเพราะว่าบริษัทเลิกผลิตไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นมีดที่ออกมานานแล้วนะครับหลายปีแล้ว นะฮะซึ่ง ผม ยังไม่เจอมีดที่ perfect เท่านี้เลยนะครับหมายถึงมีดพับแนวป้องกันตัวต่อสู้แล้วดีไซน์เท่แบบนี้นะครับเท่าที่จับมานะ ส่วนมีดแนวสะสมแนวสวยงามแล้วก็ระบบล็อก ที่ออกแบบมาดีสำหรับผมนี่คือตัวพารา3พารา2นะครับที่ ระบบเปิดมันจะเป็น thumb hole นะครับดีดได้เปิดปกติได้แล้วระบบล็อกจะเป็น compression lock ซึ่ง จะเป็นเหมือน liner lock แต่อยู่กลับมาอยู่ด้านบนนะครับซึ่งเปิดปิดเล่นได้แบบฟุบฟับฟุบฟับอย่างนี้นะ อันนั้นก็เทคโนโลยีเขานี่สุดยอดแต่ราคาก็เอาเรื่องนะครับ ตัวนั้นผมยกให้เป็นอันดับ1นะครับ ตัว Spyderco นะครับส่วนตัวนี้ผมให้อันดับ2นะครับสำหรับมีดพับสำหรับผมนะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่า มันเท่ฮะแล้วมันเหมาะกับการป้องกันตัวเหมาะกับการใช้งานสุดๆนะครับข้อเสียของมันเลยคือ มันเป็นสนิมค่อนข้างง่ายนะครับเหมือนเขาผสมเหล็กมาเยอะไปหน่อยแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่เหมาะกับใช้งานในที่สาธารณะ ที่คนเยอะๆนะครับเพราะมันดูน่ากลัวนิดนึงนะฮะ เนี่ยมันดูน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้งานแบบ ทั่วๆไปอย่างเรา ไปไหนมาไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในห้องหรือในอะไรที่คนไม่เยอะนะฮะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูกันนะครับ ข้อควรระวังก็อย่างที่บอกครับตัว frame lock เนี่ยจะเป็นสนิมง่ายนะครับก็หมั่นเช็ดทำความสะอาดแล้วลงน้ำมันไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ใบเหมือนกันนะครับที่เป็น D2 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ นะส่วนการใช้งานไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ ใช้งานได้ดีนะฮะหวังผลได้ กับ Kershaw Emerson นะฮะ CQC 6K นะครับใบ D2 เป็นใบมีดตัวใหม่ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ส่วนท่านใดมีข้อสงสัยนะครับสามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ แนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งนะครับในราคาไม่เกิน 2,000 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ